พี่น้องชาวจังหวัดนครพนม พี่น้องชาวจังหวัดสกลนคร และท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ผมอดีตสสภูมิพัฒน์ พชรทรัพย์ พรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชน ซึ่งทางพรรคเพื่อไทยมีนโยบายที่จะมาพัฒนาประเทศ และถ้าเป็นรัฐบาลพร้อมที่จะทำทันที เพื่อไทยมา ยาเสพติด ยาบ้า กัญชาต้องหมดไปทันทีนะครับ นั่นคือเรื่องแรกที่เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทย ยาบ้า ยาเสพติด กัญชาต้องหมดไปทันที เพื่อไม่ให้ลูกหลานของเราไปพีไปสูบกัญชานะครับ ลูกหลานของเราต้องได้ถือแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ไปโรงเรียนตั้งแต่ชั้นป.1 ขึ้นไป ซึ่งทางพรรคเพื่อไทยมีนโยบาย มอบคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตเครื่องหนึ่งก็จะใหญ่ประมาณหน้า A4 ครับพี่น้อง มอบให้ลูกหลานตั้งแต่ป.1 ขึ้นไป และมีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi เร็วและแรงแจกทุกหลังคาเรือน และให้ลูกหลานของเราได้ทุกคน นั่นคือเราจะเข้าสู่โลกดิจิตอลที่จะมีการซื้อการขายการติดต่อ การขออนุมัติหรือร้องเรียนเรื่องความเดือดร้อนต่างๆ หรือการจ่ายเงินนะครับ ต่อไปใช้เงินดิจิตอลเป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยเพื่อให้ประเทศไทยของเราก้าวหน้าอยู่ในอันดับต้นๆของโลกนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับ ประเทศไทยของเราตกต่ำ เศรษฐกิจตกต่ำอยู่ในอันดับสุดท้ายของอาเซียน คือเศรษฐกิจติดลบ 8.3% นะครับ พรรคเพื่อไทยมาจะร่วมกับพี่น้องหน่วยงานราชการต่างๆ บูรณาการช่วยกันพัฒนาประเทศไทยของเราให้เจริญก้าวหน้า ให้เศรษฐกิจเติบโต GDP เติบโต 5% ต่อปี นั่นคือสิ่งที่ทางพรรคเพื่อไทยพร้อมที่จะทำทันที